สวัสดีครับสำหรับแฟนๆชุดขยันนะฮะหวยฮานอยครับประจำวันที่3นะครับ เดือน7ปี63นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูผลวันที่2กันก่อนนะครับ ผลวันที่2นะฮะ49301นะครับ01อยู่ที่ใดนะฮะ นี่นะครับ12904นะ04ก็แปะอยู่ตรงนี้อีกนะครับ10824นะครับ เสียดายจับผิดตัวนะ V shape มันต้องมี108นะแต่ทำไม ใส่ไม่ครบ นะฮะน่าเสียดายนะตรงนี้จะเป็น108ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ดิ018นะฮะเป็นตัวกลับไปนะครับ จะได้แค่08นะครับ ส่วนลาว22032นะครับ นี่ได้04นะ โอเคนะครับ จาก6เข้าไป3นะฮะ เข้าเด่น04นะครับ เดี๋ยวไปดูวันนี้กันครับว่าจะได้ตัวไหนนะฮะ จับไปให้แล้วครับ ตัวเลขไม่เยอะนะฮะเท่ากับเมื่อวานนะครับ เท่ากับเมื่อวานนะ มาดูสูตร V shape ของเราวันนี้จะได้ผลไหมนะครับ1 4 1 5 1 8นะครับ4 5 4 8แล้วก็58นะ02 09 29นะครับ10 12 19 40 42 49นะครับ50 52 59 80 82แล้วก็89นะครับ วันนี้เด่นเลข8ตัวเดียวนะครับ ขอจับเลข8ตัวเดียวนะครับวันนี้18 48 58นะครับ80 82แล้วก็89นะครับ เอาเท่านี้นะฮะวันนี้เลข8เลขเดียวนะครับ มีโอกาสน่าสนใจอยู่ ไม่ใช่น้อยนะฮะ มาดูสูตร V shape บ้างครับ3ตัวนะ1 4 0 142นะครับ4 4 5 2นะฮะ4 5 2 4 5 9 5 8 9นะครับ5 8 9นะ ส่วนข้ามนะครับ ข้ามมา580นะครับ580อาจจะข้ามมานี้นะ489นะ582โอเคเท่านี้พอนะครับน่าจะครบแล้วนะฮะ ก็มาลุ้นดูครับว่าจะเข้าไหมนะครับเย็นนี้นะฮะ เน้นหน่อยก็ติดที่เลข8นะครับ นี่นะครับ แถวนี้แล้วกันนะครับเนี่ย ลองดูนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับตั้ง3หน่อยนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขไม่เข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ